สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงรัชนกสิงห์ใจ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง เลขที่สิบห้านะคะ วันนี้จะมาบอกสูตรการจำโคลงสี่แบบง่ายๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แล้วก็จะมาเขียนสูตรกันก่อน โคลงสี่สุภาพนะคะ จะมีสี่บาท สี่บาทก็คือสี่บรรทัดนะคะ ก็จะนับเป็นหน้ากับหลังนะคะ อ่า แล้วก็หลัง บาทที่หนึ่งนะคะ เราจะจำเป็นหน้าห้าหลังสอง แล้วก็วงเล็บสองนะคะ บาทที่สองนะคะ เราก็จะจำเป็นหน้าห้าหลังสอง บาทที่สามเราจะจำเป็นหน้าห้าหลังสอง แล้วก็วงเล็บสองนะคะ บาทที่สี่นะคะ เราก็จะจำเป็นหน้าห้าแล้วก็หลังสี่นะคะ ต่อไปเราจะเขียนออกมาเป็นวงกลมกันค่ะ วงกลมเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาลงตำแหน่งของวรรณยุกต์เอกกับโทกันค่ะ วรรณยุกต์เอกกับโทนะคะ ที่บังคับก็คือจะมีเอกเจ็ดแล้วก็โทสี่นะคะ เอกเจ็ดแล้วก็โทสี่ เราจะมาบอกการจำของวรรณยุกต์เอกกันก่อนค่ะ เอกนะคะ เอกเจ็ดเราจะจำเป็นซ้ายแล้วก็ขวา ซ้ายเราจะจำเป็นสี่สองสามสองนะคะ ฝั่งขวานะคะ เราจะจำเป็นศูนย์หนึ่งสองหนึ่งนะคะ เราจะมาลงตำแหน่งกันค่ะ วรรณยุกต์เอกเราใช้เป็นสีแดงกันนะคะ เราจะใส่เป็นสี่สองสามสองนะคะ ฝั่งขวานะคะ เราใส่เป็นวรรคแรกไม่มีศูนย์ใช่ไหมคะ ไม่ต้องใส่ ต่อไปวรรคบาทที่สอง เราใส่เป็นหนึ่งสองหนึ่งนะคะ ต่อไปเราจะมาบอกวิธีการลงการจำตำแหน่งของวรรณยุกต์โทนค่ะ วรรณยุกต์โทนะคะ เราจำเป็น เราจะมีเป็นโทสีนะคะ เราจำเป็นซ้ายท้ายบน ท้ายบนกับท้ายล่างนะคะ ฝั่งขวานะคะ เราก็จะจำเป็นศูนย์สองศูนย์สองนะคะ เราจะมาลงตำแหน่งกันค่ะ วรรณยุกต์โทเราใส่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ท้ายบน กับท้ายล่าง แล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะเป็น ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาบอกวิธีการโยงเส้นสัมผัสกันนะคะ เส้นสัมผัสนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เส้นสัมผัสเราใส่เป็นสีแดง จะมีวิธีการจำคือ ตัวที่สอง วรรคบาทแรกนะคะ เป็น ฝั่งขวาตัวที่สองนะคะ แล้วก็ บาทที่สองตัวที่ห้า แล้วก็บาทที่สามตัวที่ห้านะคะ แล้วก็จะโยงออกมาแบบนี้ ต่อไปนะคะ เราจะใส่เป็น บาทที่สองฝั่งขวานะคะ จะเป็น เลยสังเกตจากวรรณยุกต์โทนะคะ วรรณยุกต์โท แล้วก็ วรรณยุกต์โท แล้วก็มาเจอกับโทของบาทที่สี่ ตัวที่ห้านะคะ จะจำเป็นแบบนี้จะไม่ง่ายค่ะ จากนั้นก็จะเสร็จสิ้นของ ผังโคลงสี่สุภาพตัวอย่างก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ